ดูแลจมูกเจ้าตัวเล็กเป็นพิเศษ
ด้วยน้ำเกลือหยดจมูกสำหรับเด็กแรกเกิดค่ะ เมื่อเจ้าตัวเล็กมีน้ำมูกหายใจไม่สะดวก แน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องกังวลมากแน่ๆ ครั้งนี้หมอจะมาสอนวิธีทำความสะอาดโพรงจมูกเด็กแรกเกิดแบบง่ายๆ ให้คุณพ่อคุณแม่คลายกังวลกันค่ะ หมอแนะนำให้ทำความสะอาดโพรงจมูกตอนน้องตื่นนะคะ เพื่อให้น้องสามารถกลืนน้ำเกลือเองได้จะได้ไม่สำลักค่ะ
ใช่แล้วครับหมอเบล เพียงแค่เตรียมอุปกรณ์ตามนี้เลยครับ มีน้ำเกลือหยดจมูกชนิดขวดบีบ ลูกยางดูดน้ำมูก cotton bud ผ้าห่อตัวเด็กและกระดาษทิชชู่ครับ เริ่มจากล้างมือให้สะอาดก่อนเลยนะครับ จัดท่าให้น้องนั่งหรือนอน โดยให้ยกศีรษะน้องสูงไว้นะครับ น้องจะได้ไม่สำลัก เสร็จแล้วให้ใช้ผ้านิ่มๆห่อตัวน้องเอาไว้ แล้วกอดให้เขารู้สึกว่าอบอุ่น แล้วก็อุ่นใจว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ขอให้คุณแม่ใช้ cotton bud เช็ดน้ำมูกที่ค้างอยู่ในจมูกน้องออกก่อนนะครับ
จากนั้นเปิดฝาขวดน้ำเกลือหยดจมูกออก จับหน้าน้องให้นิ่งๆ แล้วค่อยๆบีบน้ำเกลือ สองถึงสาม หยด เข้าไปในรูจมูกของน้องค่ะ ใช้ลูกยางดูดน้ำมูกออก บีบลูกยางจนสุดเพื่อไล่ลมออก แล้วจึงค่อยๆสอดเข้าไปในจมูก ให้ความลึกประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ค่อยๆปล่อยมือที่บีบออกเพื่อดูดน้ำมูกเข้ามาในลูกยาง คุณแม่ทำแบบนุ่มนวลนะคะ ถ้าดูดแรงเกินไปอาจจะทำให้โพรงจมูกระคายเคืองได้ค่ะ
เสร็จแล้วข้างหนึ่งสลับไปทำแบบเดียวกันกับรูจมูกน้องอีกข้างหนึ่งนะครับ สลับไปมาจนกว่าโพรงจมูกจะสะอาด หรือว่าไม่มีน้ำมูกแล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว แค่นี้น้องก็หายใจโล่งแล้วครับ
ดูแลโพรงจมูกลูกน้อย เพื่อสุขภาพทางเดินหายใจที่ดีของเจ้าตัวเล็กค่ะ
ล้างจมูกง่ายๆเพื่อทุกลมหายใจโล่ง
ล้างจมูกง่ายๆเพื่อทุกลมหายใจโล่ง
โดยสมาคมโรคภูมิแพ้ โรคหืด และวิทยาภูมิคุ้มกันแห่งประเทศไทย